เหตุผลที่ทหารไทยไปช่วยรบในเกาหลี และสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นหากไม่มีสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซง สาเหตุที่ทหารไทยไปช่วยรบในเกาหลี เหตุผลหลักที่ทำให้ประเทศไทยตัดสินใจส่งกำลังทหารเข้าร่วมรบในสงครามเกาหลีนั้น มีหลายปัจจัยประกอบกันดังนี้ การสนับสนุนอุดมการณ์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ ในช่วงสงครามเย็นประเทศไทยมีนโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างชัดเจน การเข้าร่วมรบในเกาหลีใต้จึงเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนอุดมการณ์นี้ การรักษาสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกาเป็นพันธมิตรสำคัญของไทยในเวลานั้น การเข้าร่วมรบในเกาหลีจึงเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา การป้องกันภัยคุกคาม รัฐบาลไทยมองว่าหากปล่อยให้เกาหลีใต้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ อาจเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นหากไม่มีสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซง หากไม่มีสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซงสงครามเกาหลี สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นมีดังนี้ เกาหลีใต้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ มีโอกาสสูงที่เกาหลีเหนือจะสามารถยึดครองเกาหลีใต้ได้ทั้งหมด ทำให้คาบสมุทรเกาหลีกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ การขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ความสำเร็จของเกาหลีเหนืออาจกระตุ้นให้ประเทศคอมมิวนิสต์อื่นๆในภูมิภาคพยายามขยายอิทธิพลมากขึ้น ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ สงครามเกาหลีอาจยืดเยื้อออกไปอีกนาน และอาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจ สงครามเกาหลีอาจลุกลามกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 เนื่องจากสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างให้การสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม บทบาทของสหประชาชาติ การเข้ามาแทรกแซงของสหประชาชาติในสงครามเกาหลีทำให้เกิดการหยุดยิงและแบ่งคาบสมุทรเกาหลีออกเป็นสองส่วน ช่วยลดความขัดแย้งและป้องกันไม่ให้สงครามลุกลามไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังเป็นการยืนยันบทบาทของสหประชาชาติในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ สรุป การที่ทหารไทยเข้าร่วมรบในสงครามเกาหลี เป็นการตัดสินใจที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ของรัฐบาลไทยในเวลานั้น และมีผลกระทบต่อสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมาก หากไม่มีสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซง สถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีและภูมิภาคเอเชียคงจะแตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างมาก